ตัวนี้เป็นพ่นยาเจ็ดหกเจ็ดนะครับถังยี่สิบห้าลิตรนะครับตัวนี้มีหม้อลมมาหนึ่งตัวนะครับ ความแรงก็ใช้ได้เลยนะครับสะพายหลังยี่สิบห้าลิตรนะครับเครื่องสองจังหวะนะครับทีทอร์กนาโดนะครับตัวนี้เป็นลานสตาร์ทเบานะครับดึงง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้อะไหล่มีทั่วไปนะครับ เป็นปั๊มชักนะครับแรงแน่นอนคาบูแบบลูกลอยนะครับล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ ที ยู สามสี่นะครับ นี่นะครับปั๊มสวยๆนะครับแรงแน่นอนครับอะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ ความแรงใช้ได้นะครับหม้อลมหนึ่งลูกก็แรงแล้วนะครับ ท่านใดหาอยู่ก็ สอบถามได้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ มีบริการจัดส่งปลายทางด้วยนะครับ ทีทอล์กนาโดนะครับสองจังหวะนะครับ ที ยู สามสี่นะครับ ลูกสามสิบหกมิลนะครับแรงแน่นอนครับ พ่นยาเจ็ดหกเจ็ดสองสูบสะพายหลังนะครับถังยี่สิบห้าลิตรนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ